ถอย เดี๋ยวคุณตาจะด่าเอาเลย ถอย ถอยเลย ถอยเลย อย่าไปเล่นของตา ถอย เหยียบ โอ้ ช่วยตาตอกหลักหรือไง ขันเงิน นั่นแน่ ฮะ โอ้ เอาเหยียบเข้าไป เหยียบลง ตอกหลักลงเข้าไปให้คุณตาเร็ว ปั้นคันนาให้คุณตาเร็ว เออ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม วันนี้สาวสวยของเรา มีของโปรดด้วยนะครับ วันนี้เป็นต้นธูปฤาษี กินดีมากๆเลย ให้ไปกินหญ้า ทำไมมาอ้อนพ่ออีกแล้ว เห็นพ่อไม่ได้เลย รีบเดินมาหาพ่อเลยทันทีเลยนี่ โอ้ ดูครับ จะให้ลดหุ่นได้ยังไงนี่ ของกินเยอะแยะเลย นี่ครับ เตียนเลยนะครับ โอ้โห ถลุง กินดีมากเลย อากาศร้อนก็เข้าร่ม มีร่มให้เข้าด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้เจอข้าวด้วย เจอกล้วยด้วย เยอะมาก ทั้งกล้วยทั้งข้าว มีอะไรดีๆเยอะแยะไปหมดเลย อาหารของพังขันเงิน โอ้ กินขามเทศ ขามแปบ้านอีสานบ้านเฮาเอิ้นนะครับ กินสู่แนวครับ โอ้ย จะแม่นคักเนาะเจ้า พุ้นน่ะ เอา กินหน่วยบักขามแปครับพี่น้อง เอาเล็บเข้าไป หาหยังอีกอ่ะ เอา โอ้ย โอ้ย อาหารชั้นสูงเพิ่นน่ะ มาหยังอีก ไปหากินพุ้นนา เอ้ย มาเห็นยืนถ่ายรูปไว้ ถ่ายคลิปเนี่ยบ่ได้เลยเด้นี่ มักคักดี โบ้ พู้นน่ะ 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 หนีก่อน หนีก่อน <laughs> ควาญหลายจะหนีออกมาแล้ว สาวขันเงินก็จะเดินตามมาเรื่อยๆ นะ ดูครับ อาหารของสาวขันเงิน วันนี้เจอของโปรดเขาด้วยนะครับ เขาจะชอบมากเลยนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พ่อไม่มีอะไรให้กินหรอก ไม่มีอะไรพิเศษมาให้เลย ขอโทษด้วยนะจ๊ะวันนี้ กินอาหารธรรมชาติดีกว่า อ้าว คัน คัน คันก็เกา คัน เออ คันก็เกา ถู ถู นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ ท้องไม่มีที่จะยุบเลย ตามมาอีกละ ไปไหน คนสวย เฮ้ย <laughs> ดูควาญหลายเดินไปนะ เดินไปตรงไหน ขันเงินก็จะเดินตามไปด้วยนะครับ ตอนนี้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็จะมาเข้าร่มยืนพักผ่อน โอ้โห ท้องกลางเลย เอา กินฟางหรือไง ตอนนี้เข้าร่มอยู่นะก่อนนะครับ ดึง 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 ดมกลิ่นครับ หารวงข้าว หาไม่เจอก็เดินต่ออีก ถอยตูดเข้าร่มแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินนี่ มายืนตรงนี้ ไม่มีที่กินนะนี่ มายืนหลับหรือไง อิ่มแล้ว หนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน ดูเขาทำ แน่ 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 ถอยเลย อย่าไปขุดของเขาขึ้นมา ถอย เดี๋ยวคุณตาจะด่าเอาเลย ถอย ถอยเลย ถอยเลย อย่าไปเล่นของตา ถอย ตรงที่ตาแกปั้นหัวคันนาไว้นะครับ หัวคันนาขาด สาวขันเงินก็จะมาเล่นของคุณตาแล้วนะครับ ดูมือจะล้วงแล้วนะครับ จะเอาดินใส่หลังแล้วนะ เนี่ย จะทำก็ไม่กล้าทำ ควาญหลายดุเอานะครับ เขาก็เลยไม่กล้าทำ อย่าเล่น แนะ ปะ อี นี่ครับ ไม่กล้าครับ พ่อบอกก็เชื่อนะครับ ไม่กล้าเล่นของเขาเลยนะครับ มือวางไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวคุณตาด่าเด้อ ระวังคุณตาด่าเด้อ จะไปเล่นอะไรอีกล่ะ ฮะ อิ่มแล้วก็จะหลับแล้วนะครับ บอกง่าย จะเล่นของตาพ่อดุเอานิดนึง สาวขันเงินก็ไม่กล้าแล้วนะครับ นี่จะยืนเอามือวางบนหลักที่ตาท่าน ตอกหลักไว้เพื่อกันน้ำไม่ให้น้ำเซาะหัวคันนา แต่ก็คงไม่เหลือนะครับ อันเก่าก็พังไปแล้วนะครับ ดูครับ ดูสาวขันเงินเอาตีนเหยียบช่วยนะครับ <laughs> เอาตีนเหยียบ โอ้ ช่วยตาตอกหลักหรือไง ขันเงิน นั่นแน่ ฮะ โอ้ เอาเหยียบเข้าไป เหยียบลง ตอกหลักลงเข้าไปให้คุณตาเร็ว ปั้นคันนาให้คุณตาเร็ว เออ <laughs> เก่งเว้ย จะปั้นคันนาให้ตาแกด้วย เออ อย่างนี้เขาให้เลี้ยงข้าวหน่อยเนาะ เออ คุณตาให้ข้าวกินแน่นอนเลย วันนี้ ถ้าเจ้าของนามาเห็น สาวขันเงินต้องได้ข้าวเป็นกระสอบแน่นอน ช่วยคุณตาตอกหลักปั้นหัวคันนาด้วย <laughs> สาวสวยเอ้ย มาอ้อนพ่ออีกแล้วนี่ จะอ้อนเอาอะไรนี่ อ้อนพ่อเอาอะไรนี่ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ อ้าว จะพรางตัวอีกแล้วเหรอ เอาฟางขึ้นพรางตัวแล้วเหรอ ไม่ได้เล่นดินจะพรางตัว เอาฟางพรางตัวอีกแล้ว เอา พรางก็พรางสิ เอาที่สบายใจเลยคุณหนู คอยดูคลิปหน้าแล้วกันครับผม ส่วนคลิปนี้สาวขันเงินกับควาญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม